การซ้อมรบของกองทัพจีนที่เริ่มขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ สี่ สิงหาคม ทำให้ไต้หวันต้องเผชิญกับการปิดล้อมทางทะเลทั้ง สี่ ด้านไปโดยปริยายนั้น หลายฝ่ายต่างออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยพื้นที่ทะเลฝั่งตะวันออกเขตซูเอ้าเมืองอีหลันซึ่งเป็นทั้งท่าเรือและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
这个演习当然是有危险性，就大家怕
พบว่าชาวประมงยังคงออกเรือหาปลาตามปกติ
都是表示说怕发生危险哦，就先不要出港，先
ส่วนเรือท่องเที่ยวชมวาฬและเรือวิ่งข้ามฟากไปยังเกาะลุ่ยเต่า ก็ยังคงเปิดให้บริการเดินเรือตามปกติ
完全没有受到什么相关的影响。
เนื่องจากไม่ได้รับสัญญาณแจ้งเตือนใดๆจากหน่วยยามชายฝั่ง ประกอบกับจุดที่ซ้อมรบอยู่ค่อนข้างห่างไกล โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่แสดงออกว่าไม่ได้รู้สึกประหม่าหรือตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด ขณะที่ทะเลฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ เกาะเสี่ยวหลิวฉิว ซึ่งเป็นบริเวณอยู่ใกล้กับจุดซ้อมรบมากที่สุด โดยห่างกันเพียง สิบสอง กิโลเมตรนั้น ก็สร้างความกังวลให้กับหลายฝ่ายพอสมควร โดยเรือประมงต่างพากันกลับเข้าฝั่งก่อนเวลา เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์นี้ และแม้ชาวประมงจะทราบดีว่าการไม่ได้ออกเรือจะทำให้รายได้ลดลง แต่ก็ยังหวังว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน